โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ย ใส่น้องไปซื้อบักแตงโมก็สมนานมาแท้ก็จังเอาเงินให้อยู่ งอกซ้ายงอกขวาเอามาจักเที่ยไว้ถ้ากินบักโม่เตรียมถังมาถาดกับมีดใบพะแห้งแล้วนี่ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 ยายอยากกินบักแตงโม
มาแล้วมาแล้วมาแล
คลายร้อนค้ลายร้อนแตงโมคลายร้อน
ว หมกโม่กับแพงแพงมึงดูล่ะ หน่วยละสามสิบหน่วยน้อยๆนึง
ติ
โอ้ย
โอ้ยสามสิบ
เมียกับเมียเออ
เป็นตาแดงดีมาเอ๊ะตกลงดูมันแดงดีบ่
เอาแดงเพิ่นรับประกันเพิ่นรับประกัน
เรียกเป็นบ่น้อ แดง โอ้เสียงดังปึ้งปึ้งแดงบ่น้อ
เออ แดงเพิ่นพาให้เบิ่งแดงจึงครึ่งอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิพา
อืม เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยว
หน่วยนี่สามสิบบาทข่อยออกยี่สิบเจ้าออกสิบบาทเบิ่งข่อยสิพา
เย่ บ่เอสิพาเครื่องเอสิพาปั่นเครื่องเอง
เอา เอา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 
เอสิพาปั่นเครื่องกัน
เอาปั่นเครื่องจังได เจ้าออกสิบบาทหนึง
เอาเสียเย่ซ้ำนี่ติ
ข่อยออกยี่สิบแหมเอาก็เอาซ้ำสิบแล้วเนาะ
เอา
ยี่สิบกับสิบมันบ่ซ้ำกันด
ออกิซ้ำกันออกซอยกันอยู่กับกินเครื่องกันนี่ล่ะ
โอ้ยบ่บ่ได้เอามามาข่อยสิพาสิบบาทเจ้าก็เออสิบเจ้าก็ต้องเอาซ้ำนี้
บ่ เสียเย่ปาดซ้ำนี่นะ
เอาของข่อยยี่สิบแหมข่อยข่อยออกหลายกว่าเจ้า ข่อยก็ต้องได้หลายกว่าเจ้าตัวเอี้ย
บ่เงิน เงินอยู่ในนี่ของเย่ก็มี
เอามีอยู่
เย่ก็ออกซอยกันอยู่ก็ต้องปั่นเครื่อง
โอ้โอ้โอ้นี่เอามาใส่นี่เออ
เอา
จังที่ตัวเนาะ
ก็ยังว่าออกซอยกันก็ต้องเครื่องเอา
เอาเยัย สิบกับสิบสิบกับยี่สิบมันบ่ซ้ำกันดิเจ้าก็ต้องเออนี่เจ้าก็เอาทางนี้ข่อยก็สิเอาทางนั้นตัว
เอา เอาสิได้กิน เอา เอาคือว่าจังซั่นออกซอยกันอยู่ก็สิบ่กินเครื่องติ
บ่แล้วเนาะเอาก็บ่เครื่องแล้วเนาะมันออกบ่ซ้ำกันแหม
เอา เอา สิปาดบางนี้ก็บ่ให้ปาด
ของเจ้าสิบค่ะเจ้าก็ไปปาดทางนั้นเออปาดเออข่อยก็สิเอาทางนี้เออ
เอาสิให้สุยหน่อยๆนี่นะ เอาอันแดงๆมันสิก็อยู่อยู่ฝั่งนี้เบิดมันสิแซ่บติมันก็ต้องผ่าเครื่องตัวเออ
เอา เยัยเจ้าเข้าใจบ่ยี่สิบกับสิบมันบ่ซ้ำกันเด้
เอา คือว่าจังซั่น
มันก็ต้อง ผ้าก็ต้อง เจ้าสิไปผ้าเครื่องจังไหนสิบกับยี่สิบแม่เยัย
เอาก็ยังว่าออกซอยกันก็ต้องกินน้ำมันบ่เป็นหยังดอกเป็นโตยี่สิบเย่สิบก็สร้างก็พาเครื่องก็กินน้ำกันคือเก่า
โอ้โอ้โอ้อุ้ยบ่ได้เจ้าต้องเอามานี้
เอา
เจ้าก็ต้องเอาเปียงนี่ตัว
ก็สมาสิพายากพาแค้นแต่นี่นี่
ของเจ้าสิบ ฟังของเจ้าสิบแม่นบ่
เออ
ข่อยยี่สิบ
เออ
นั่นมันสิไปผ้าเครื่องได้จังไดเอี้ยก็คันเอาไปทางนี้คันซั่นก็เอามาทางนี้ก็ถือแล้วมันสิเอาไว้กลางจังไดโอ้มันสิเอาไปไว้กลางจังได
โอ้ยก็ยังว่าออกซอยกันก็ต้องกินเครื่องกัน
บ่ได้บ่ได้
เอามันคือยากแท้บัดนี้
ของเจ้าสิบหนึ่งเจ้าก็ต้องเอาซ้ำนี้
เอา เอามันก็กินยากกินแค้นแต่นั่งเดี๋ยวนี้เว้ยกินหัวแล้วท่านะ เฮ้อ
เอา
บ่ต้องกินสู้ เศร้าเศร้าอยากบักโม่
นี่
เศร้าอยากบักโม่แล้วล่ะ เฮ้อยังมาพาเครื่องพาเครื่องอยู่
โอ้